สวัสดีค่ะ วันนี้มาคุยเรื่องของการออมค่ะ การ saving นะคะ วันนั้นนะคะได้ฟังพอดแคสต์ค่ะ แล้วก็มีคนคนหนึ่งเขาคุยเรื่องของการออมนะคะ แล้วก็บอกว่าเด็กรุ่นใหม่นะคะ รู้จักหนี้มากกว่าการลงทุนทำให้เราต้องย้อนไปคิดถึงโปรไฟล์ของลูกค้าแต่ละคนนะคะ ส่วนใหญ่ถ้าเป็นเด็กๆนะคะ วัยรุ่นประมาณ ยี่สิบ กว่าๆนะคะ ก็จะเราก็จะดู statement ค่ะ มีอยู่หลายรายเลยนะคะ ที่ statement คงเหลืออยู่ในบัญชีแค่หลักสิบต่อเดือนนะคะ หมายถึงว่าพอสิ้นเดือนแล้วนะคะ มีเงินเหลือในบัญชีแค่ประมาณนิดเดียวค่ะ ประมาณ ห้า บาท เจ็ด บาท หรือบางคนก็ หนึ่ง บาทนะคะ ยังเหลือติดบัญชีไว้ หนึ่ง บาทนะคะ ทำให้สะท้อนถึงคำพูดคำพูดนี้ค่ะ ที่บอกว่าเด็กรุ่นใหม่รู้จักหนี้มากกว่าการออมนะคะ ทีนี้ก็เลยอยากจะให้ balance ชีวิตมากกว่านะคะว่าถ้าเราได้เงินมานะคะ เราควรจะเก็บเงินนะคะ อย่างน้อย สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินที่เราได้รับ อย่างเช่น เราได้รับเงินมา สองหมื่น บาทต่อเดือนเป็นเงินเดือนนะคะ ก็ขอให้เก็บอย่างน้อย สองพัน บาทนะคะ เข้าไปในบัญชีขอให้เก็บก่อนใช้เลยนะคะ ไม่ว่าเราจะมีหนี้มีอะไรนะคะ ขอให้แบ่งสัดส่วนเงิน เงินตรงนี้นะคะ สองพัน บาทตัวเนี้ย เราอาจจะเก็บไว้ในรูปแบบของเงินฝากก็ได้ หรืออยากจะเก็บไว้ในรูปแบบของสลากนะคะ สลากหลายๆธนาคารก็มีนะคะ สลากออมสิน สลากธกส ธอสก็ได้ค่ะ หรือเก็บในรูปแบบของกองทุนก็ได้ค่ะ แต่ว่าต้องศึกษาหน่อยนะคะว่าระดับความเสี่ยงของเรามีขนาดเท่าไหร่ระดับไหนเสี่ยงได้มากขนาดไหนนะคะ เราก็เลือกลงทุนตามกองทุนที่เขาแนะนำแล้วกันค่ะ หรือใครอยากจะเสี่ยงด้วยความผันผวนก็สามารถซื้อหุ้นหรือว่าซื้อบิตคอยน์ก็ได้ค่ะ ก็แล้วแต่นะคะ แต่ว่าทุกอย่างก็มีความเสี่ยงตามนั้นนะคะ ทีนี้ สิ่งที่เราจะต้องทำอย่างสม่ำเสมอก็คือการแบ่งเงินนะคะ แบ่งเงินเพื่อเก็บไว้ก่อนนะคะ อย่างน้อย สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แบงก์ก็จะคิดเงินเหลือต่อเดือนหรือว่าเงินออมต่อเดือนเช่นกันค่ะ เขาก็จะดูค่ะว่าใน statement นะคะ มีเงินคงเหลือประมาณเท่าไหร่ ถ้ามีหลักหน่วยนะคะ มันก็จะค่อนข้างยากค่ะ ควรจะให้ balance หน่อย อย่างเช่นว่าเรารับเงินมาหลักหมื่นต่อเดือน ก็ขอให้มีเงินออมในบัญชีเหลืออยู่ประมาณหลักพันก็จะดีนะคะ ค่อยๆ balance แล้วก็จัดการค่าใช้จ่ายกันไปนะคะ ถ้าใครมีคำถามสงสัยยังไงสามารถทักเข้ามาได้ค่ะ ฝากกด follow กดหัวใจด้วยนะคะ